มันไม่ละลายนะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวอีสานพากินสิมากินหมูกระทะจ้า กินกันกับเจ๊หมวย เจ๊ไอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆนะอาป้าป้าน้องๆทั้งหลาย มากินหมูกระทะมาสิพามากินหมูกระทะค่ะ มาเบิ่งกับหมูกระทะเขาก่อน ดูหมูกระทะเราก่อนนะคะ
เปิดสักแป๊บดิชีสมันไม่ละลาย เนี่ย
หมูกระทะเฮาค่ะ กินกุ้งค่ะ มาห่อนห่วยห่วยอยู่ค่ะ มามามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ
มันยังไม่ละลาย
แลงนี่สิพากินหมูกระทะอยู่บ้านจ้า
เพราะว่าข่อยอยากกินจ้า
น้ำจิ้มแจ่ว มาจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ อยู่หลังบ้าน มีกุ้งค่ะ
ทุกคน ดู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 
ดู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 น้องหมวย น้องหมวยกินชีสค่ะ <laughs> น้องหมวยกับน้องไอกินชีส
ว้าว อ้าว ป๊าป๊ามากินก่อนเร็ว เอา
มาจ้า พี่น้องมากินนำกันค่ะ จิ้มแจ่วค่ะ
โค้กค่ะ
เบาเสียงหน่อยลูก หม่าม้าอัดวิดีโออยู่ค่ะ ปลาหมึกเขาค่ะ ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกลวก
เอาเปิดสักนิดดิ เอาไม่ต้อง ชีสมันไม่ละลาย แน่นมาก ขอจับหน่อยนะ มันชีสมันไม่ละลายแล้ว มันเบาแล้ว เสร็จแล้วก็เท เออ ฮะ เก็บทุเรียน ปาวันนี้แครี่ไปเที่ยว เที่ยวโรบินสัน
มาจ้า มาจ้า กินนำกัน
แครี่ไม่มา แต่แครี่ไปเที่ยวที่โรบินสัน ไปกับพี่นัท อัน
เหลือสามแม่ลูก
ตอนนั้นพี่นัทขอหวยแครี่ แล้วแครี่บอกว่าจะไปซื้อ อุ๊ย
เดี๋ยวให้หมูตู้เย็นมา
จริงเหรอ
เดี๋ยวไหม ข้าวเหนียวมันจะแข็งไหมวะ
ไม่
อุ่นเอาค่ะ
แป๊บนึง
กินเลย
ชอบ มันจะลองกินแบบลวกบ้าง
กุ้งย่าง กุ้งย่าง
หมึกลวกจ้า
หมึกลวกจ้า น้องหมวยว่าหมึกลวกจ้า ว่าซั่น
ห่อนบ่ ห่อน
แต่ยังกินแลงกันบ่น้อ พ่อแม่พี่น้อง แลงนี่กินหยังกันน้อ มา มาเด้อ กินหมูกระทะเด้อ
ชีสมันแข็ง มันไม่ค่อยสุกเนี่ย ชีสมันแข็งอยู่ ที่ชีสมันแข็ง มันจะไม่ยืด กินน้ำไหม ตาไหล
ร้อนเหรอลูก
มา ได้แล้ว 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 มาอันนี้โดนนี้ได้ไหมอะ โดนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
มันดึงไม่ได้ ชีสมันก้อนใหญ่ไง
หมึกเขาน่ะ ฮ้อนห่วยๆ อยู่ค่ะ มันยังฮ้อนอยู่
โอ้โอ้ ออกเลยอะ เอาละ ตุย ไอ้หมึกชีสมันกรุบมากเลยนะ ที่ไหนซื้อไม่ถูกใจมากเลย มันแข็งเลยอะ มันไม่ค่อยสุก แต่ที่จ้า
มันแข็งนะคะ
ปิดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำวันจันทร์ ลมมันต่อ น้องหมวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มามีไป เอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มามาไปซื้อยาให้ด้วยนะ
ค่ะ
พี่หมวยต้องขอชีสอีกได้ไหม
กินหมดแล้ว
เขาใส่จนหมดเลย
ได้ถุงหมดแล้วเหรอลูก
หมดแล้ว
แบ่งน้องกันนะ
เฮ้ย ให้คนเร็วมาติดกระทะ เร็วเร็วเร็วเอ้ยอะไร
ไม่ติด
อ่ะเออไอ้น้ำมัน โหดูของฉันดูดิไอ้ โอ้โหกินน้ำอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะอย่าไปแบะมันจะติดเอาละติดกระทะนี่อ้าว
ของน้องมีน้ำมันก็ยากนะ
ไอ้มันติดนั่นกระทะเอ้ย
เออ
โอ้ทุกคนทุกคนทุกคน
ยืด ชีสยืด
อันนี้ชีสได้
ให้ดูน้องหมวยกินชีสน้องหมวยกินชีส
นี่ชีสพิซซ่า
น้องหมวยกินชีสอ่ะน้องหมวยน้องหมวยกินชีสโชว์หน่อยน้องหมวยกินชีสโชว์หน่อยโหยืดมันแข็งอ่ะลูก
แข็งมาก
ตั้งนั้นใหม่ ตั้งเตาใหม่แล้วลูกอุ้ยอย่าอันนั้นไปจิ้มชุดชุดชุดนะน้องหมวยกินชีส ยืดยืดยืดเหรอ
ชีสมันแข็งอ่ะ
ตั้งเลยมันเพราะมันนานแล้วไง ตั้งให้มันร้อน
ชีสไอชีสที่เป็นแผ่นเลย
ซดน้ำซุปให้อร่อยมากน้ำซุป ให้มันดูความร้อนแล้วก็ตักกินทีละนิด
อืม
ดีนะของน้ำมันไม่ติดกระทะ
เล็บมัน
ฮ่าฮ่าฮ่า มันบอกแข็งอีกแล้ว
ไอ้น้ำไอ้น้ำกินน้ำเลย
น้ำเป็นสีเลย
นะ มากินก่อนใช่ไหม
กิน
เฮ้ย
ดิ
ทำไมไข่มันเป็นแบบไอ้ ไอ้ไข่ไหม
สุดเลยค่ะ
มันเป็นก้อนแล้วมันแช่นานเอาไหม ไอ้อัน ไข่ติดกระทะ อันนี้หมดนะคะ
หมดแล้วค่ะ อุ่นน้ำมวย แสงคอมมันสะท้อนเข้ามา
อ้าวน้ำแข็งมาสิ
เฮ้ยคนดูดูดู
โอเค เราสามคนเราลาไปก่อนนะคะ